1เหรียญ2แบบ ที่ทุกคนยังข้องใจกับเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กและเหรียญ1บาทพระเศียรใหญ่วันนี้เรามีข้อมูลดีๆเอามาฝากทุกๆท่านรับชมกันได้ในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านนะครับ และก็แฟนเพจนักสะสมทุกๆท่านนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ1บาทที่ทุกคนนั้นยัง มีข้อข้องใจกันนะครับบางท่านก็ดูไม่ออกบางท่านก็บอกว่าดูยังไงนะครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหรียญนี้เป็นพระเศียรเล็กและเหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับของเหรียญชนิดราคา1บาทปีพุทธศักราช 2549 นะครับซึ่ง เหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับทั้งสองแบบ ที่ผลิตออกมาราคามาตรฐานเดียวกันนะครับคือราคา1บาทนั่นเองนะครับแต่ราคาการประเมินนะครับเหรียญปีพ.ศ.เดียวกันทำไม ราคาถึงได้แตกต่างกันนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็นำข้อมูลนั้นเอามาพูดคุยแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับให้เป็นจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตและการดูเหรียญ พระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่นะครับมีความแตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่หลายๆท่านนั้นที่ ยังแยกไม่ออกกับ เหรียญแบบนี้นะครับเราไป ที่ข้อมูลเหรียญก่อนนะครับ เหรียญปีพุทธศักราช 2549 นะครับซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับหรือว่าไดมิเตอร์นั้น20มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 3.4 กรัม เท่านั้นเอง ส่วนจำนวนการผลิตนะครับ ฟังดีๆนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. 2549 นะครับที่เป็นประเด็นยังค้างคาใจของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ปี 49 พระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ทั้งสองแบบนะครับที่ผลิตออกมา ทั้งสิ้นนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น778,061,000 เหรียญนะครับ ของเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับผลิตออกมาถือได้ว่าเยอะมากเลยทีเดียวทำไมราคาถึงแตกต่างกันนะครับ ตัวไหนที่มีราคาและตัวไหนที่ราคาน้อยนะครับ ซึ่งราคานั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับเหรียญทั้งสองแบบนี้ อันนี้นะครับ ตามรูปภาพนะครับตามรูปภาพที่แสงทองส่องทาง จับเหรียญขึ้นมาให้ดูแบบนี้นะครับ จะมีใคร รู้หรือไม่ว่าอันนี้นะครับเหรียญนี้เป็นพระเศียรเล็กหรือว่าพระเศียรใหญ่นะครับ บางท่านก็บอกว่าพระเศียรเล็ก บางท่านก็บอกว่านี่แหละเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเป็นข้อโต้แย้งกันนะครับเป็นข้อโต้แย้งกันหลายๆท่านนั้น นะครับก็บอก เหรียญนี้นะครับ แล้วเหรียญนี้ล่ะนะครับ มันก็หน้าตาเหมือนเหมือนกันนะครับลวดลายเหมือนเหมือนกัน นะครับบางท่านก็บอกว่ามันก็เหรียญ อันเดียวกัน นะครับ ก็เหรียญแบบเดียวกันหน้าตาก็เหมือนกันนะครับมันต่างกันตรงไหนนะครับ ท่านดูให้ดีนะครับ ลองพิจารณาไปนะครับว่าระหว่างสองเหรียญนี้นะครับมีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ดูแค่เนื้อนะครับดูแค่เนื้อของเหรียญนะครับที่พระพักตร์นะครับพระพักตร์ของรัชกาลที่9นี้เราก็รู้ว่ามีความแตกต่างกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เหรียญนี้ นะครับพระพักตร์จะอวบอิ่มมากนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีคลื่นต่างๆเหมือนกับ หน้าโดยทั่วไปเรียวยาวนะครับ ตัวนี้นะครับฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้จะสั้นนั่นเองนะครับ แต่ทำไม เหรียญที่บอกว่า สั้นกว่านะครับเป็นพระเศียรใหญ่ หรือว่าพระเศียรเล็กนะครับเราไปที่ข้อมูลกันนะครับ เหรียญนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับวงขอบเป็นเฟืองนะครับส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย นะครับตัวเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับเหรียญนี้ยอดผลิตก็มาชุดเดียวกันนั่นแหละนะครับยอดผลิตชุดเดียวกัน แต่ส่วนราคาการประเมินนะครับเหรียญนี้ราคาเพียงแค่15 บาทเท่านั้นเองนะครับ UNC นะครับ เหรียญนี้นะครับ15 บาทเป็นพระบรมรูปลักษณะแบบนี้นะครับจำไว้นะครับ แล้วเรามาดู เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับที่มีพระบรมรูปลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรเล็กนั่นเองของปีพุทธศักราช 2549 นะครับ จุดสังเกตวิธีการดูนะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรเล็กนะครับที่มีราคาการประเมินถึง100 บาทนะครับ100 บาทนะครับกับเหรียญพระเศียรเล็กนะครับเราดูให้ ดู ใส่กันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับดูที่เนื้อนะครับเนื้อเหรียญหรือและก็พระพักตร์นะครับตรงพระพักตร์นะครับฝั่งนี้เหรียญนี้นี่จะเห็นเหมือนกับหน้าเรียวยาวนะครับ เหรียญนี้จะสั้นนะครับอันนี้สั้นๆนี่แหละนะครับก็คือพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญนี้ก็คือพระเศียรเล็กนะครับเราไปดู นะครับความแตกต่างเห็นไหมนะครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้พระเศียรเล็กนะครับ อันนี้ล่ะ ตัวนี้ก็พระเศียรเล็กนะครับส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับของเหรียญปีพ.ศ. 2549 นะครับซึ่งเป็นเหรียญปีพ.ศ. เดียวกันแต่ราคาต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับระหว่าง15 บาทกับ100 บาท นะครับ นี่คือเหรียญ1 บาท ปีพุทธศักราช 2549 นั่นเองนะครับคงแยกแยะออกนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับคง ใครที่ดู คลิปนี้แล้วคงแยกแยะออกนะครับระหว่างพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญพระเศียรเล็กกับเหรียญพระเศียรใหญ่คงแยกแยะออกนะครับหลายๆท่านนั้นส่งเข้ามาอันนี้เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับก็โต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมานะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็เลยนำเอาเหรียญพระเศียรเล็กกับเหรียญพระเศียรใหญ่นี้เอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อไขข้อข้องใจนะครับหลายๆท่านนะครับเห็น โต้แย้งกันในเพจต่างๆนะครับในเพจต่างๆ ก็เลยนำมาทำเป็นข้อมูลให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเป็นที่สังเกตนะครับสังเกตในเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2549 นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้การรับชมนะครับให้การรับชมและก็ เป็นแฟนเพจด้วยดีเสมอมานะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ